ได้ไหม
ได้ค่ะ
โอเคอ่ะเชิญ
จริงหรือไม่เด็กบางส่วนเนี่ยเลือกที่จะเรียนต่อเพียงเพราะว่าครอบครัวกดดัน สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพวกเรากลุ่มนักศึกษาปีสี่นะคะจากกลุ่มวิจัยนะคะปัจจัยที่ส่งผลต่อการเลือกศึกษาต่อหรือไม่ศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษานะคะ โดยพวกเราเนี่ยมีที่มาคือการที่พวกเราเนี่ยศึกษาการศึกษาในสังคมไทยในปัจจุบันนะคะพบว่ามีเด็กบางส่วนนะคะมีข้อคิดเห็นที่ไม่ตรงกันเกี่ยวกับการเลือกศึกษาต่อหรือไม่ศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษานะคะหรือว่าปริญญาตรีนั่นเองค่ะซึ่งเหตุแล้วก็ปัจจัยนะคะที่ส่งผลต่อการเลือกศึกษาต่อหรือไม่ศึกษาต่อเนี่ย มันเป็นยังไงเราจึงได้ทำการศึกษาแล้วก็ทำวิจัยเล่มนี้ขึ้นมาค่ะโดยเราจะมาขยายคำว่าปัจจัยนะคะที่ส่งผลต่อการเลือกศึกษาต่อหรือไม่ศึกษาต่อแบ่งออกเป็นสี่คำนะคะก็คือหนึ่งนะคะเราจะศึกษาจากประชากรศาสตร์นะคะประชากรศาสตร์คือเราจะศึกษาจากเพศนะคะระดับรายได้ของครอบครัวนะคะจำนวนพี่น้องนะคะในส่วนถัดไปเนี่ยจะเป็นในส่วนของทัศนคตินะคะคือเราจะศึกษาจากความเชื่อแล้วก็ความสำคัญความเชื่อเนี่ยคืออะไรนะคะความเชื่อคือความเชื่อที่เรามีให้แก่การศึกษานะคะว่าเราศึกษาจบปริญญาตรีไปเนี่ยเราจะได้ทำงานที่ดีเราจะมีอนาคตที่ดีขึ้นนะคะในส่วนถัดไปเนี่ยจะเป็นความสำคัญนะคะคือมุมมองนะคะที่มีต่อการศึกษาก็คือเรามองว่าการศึกษาเนี่ยสำคัญแค่ไหนนะคะ ถัดไปนะคะจะเป็นในด้านของแรงกดดันนะคะแรงกดดันเนี่ยก็คือแรงกดดันจากทางครอบครัวนะคะทางสังคมอย่างเช่นพ่อแม่เนี่ยต้องการที่จะให้ศึกษาต่อนะคะแล้วก็ในส่วนสุดท้ายนะคะจะเป็นทางด้านของอิทธิพลนะคะอิทธิพลเนี่ยจะเป็นอิทธิพลจากสภาพแวดล้อมภายนอกนะคะนั่นก็คือ อิทธิพลจากสภาพแวดล้อมคือเห็นเพื่อนนะคะศึกษาต่อเราก็อยากที่จะศึกษาต่อเหมือนกันหรือว่าภายในชุมชนของเราเนี่ยมีคนที่จบปริญญาตรีเต็มไปหมดเลยเราก็จะรู้สึกว่าเรากดดันแล้วเราก็จะจำเป็นที่จะต้องเข้ารับการศึกษาในระดับอุดมศึกษาค่ะ ในส่วนถัดไปนะคะจะเป็นวัตถุประสงค์ของการวิจัยนะคะคือเราทำวิจัยเล่มนี้ออกมาเพื่ออะไรนะคะคือหนึ่งนะคะเพื่อศึกษาหลักประชากรศาสตร์ว่าเพศหรือว่าอายุเนี่ยเอ้ยว่าเพศหรือว่าระดับรายได้ของทางครอบครัวเนี่ยส่งผลหรือไม่นะคะต่อการเลือกศึกษาต่อในระดับ อุดมศึกษานะคะในส่วนถัดไปเนี่ยจะเป็นในส่วนของทัศนคตินะคะเราจะมาดูว่าความเชื่อหรือความสำคัญเนี่ย ส่งผลหรือไม่นะคะต่อความตั้งใจในการเลือกศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาค่ะในส่วนถัดไปเนี่ยจะเป็นแรงกดดันนะคะแรงกดดันนะคะจากทางครอบครัวหรือว่าสังคมเนี่ยส่งผลหรือไม่นะคะต่อการเลือกศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาค่ะและในส่วนสุดท้ายนะคะจะเป็นในส่วนของอิทธิพลนะคะอิทธิพลนะคะจากภายนอกนะคะส่งผลหรือไม่นะคะต่อการเลือกศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาค่ะ
ต่อมานะคะจะเป็นในส่วนของสมมติฐานนะคะ ซึ่งเรานะคะตั้งมาจาก มีฐานจากงานวิจัยนะคะ แล้วก็ทฤษฎีที่เกี่ยวข้องค่ะ ในข้อที่หนึ่งนะคะ ปัจจัยด้านประชากรศาสตร์เรื่องเพศนะคะ คือเพศหญิงเนี่ยจะมีความตั้งใจในการเลือกศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษามากกว่าเพศชายนะคะ ข้อที่สองค่ะ ประชากรศาสตร์เรื่องสถานะนะคะ คือสถานะสมรสนะคะ มีความตั้งใจในการเลือกศึกษาเล่าเรียนต่อมากกว่าสถานะโสดและสถานะหย่าร้าง ข้อที่สามค่ะ คือปัจจัยด้านประชากรศาสตร์เรื่องรายได้นะคะ คือผู้ที่มีรายได้มากกว่า หนึ่งหมื่น เนี่ยจะมีความตั้งใจในการที่จะศึกษาเล่าเรียนต่อในระดับอุดมศึกษามากกว่าผู้ที่มีรายได้น้อยกว่า หนึ่งหมื่น นะคะ ข้อที่สี่ค่ะ คือปัจจัยด้านประชากรเรื่องจำนวนพี่น้องนะคะ คือผู้ที่มีพี่น้องมากกว่า สอง คนเนี่ยมีแนวโน้มนะคะ ที่จะมีความตั้งใจในการศึกษาต่อมากกว่าผู้ที่มีพี่น้องน้อยกว่า สอง คนนะคะ ข้อที่ห้าค่ะ คือปัจจัยด้านทัศนคตินะคะ เรื่องความเชื่อค่ะ คือความเชื่อเนี่ยส่งผลต่อความตั้งใจในการศึกษาเล่าเรียนต่อในระดับอุดมศึกษาไปในทิศทางเดียวกันนะคะ ข้อที่หกค่ะ คือปัจจัยด้านทัศนคติเรื่องความสำคัญนะคะ ส่งผลต่อการตั้งใจเลือกศึกษาเล่าเรียนต่อในระดับอุดมศึกษาไปในทิศทางเดียวกันนะคะ ข้อที่เจ็ดค่ะ คือปัจจัยด้านแรงกดดันนะคะ ส่งผลต่อความตั้งใจศึกษาเล่าเรียนต่อไปในทิศทางตรงกันข้าม และข้อสุดท้ายค่ะ คือปัจจัยด้านอิทธิพลนะคะ ส่งผลต่อการตัดสินใจศึกษาเล่าเรียนต่อในระดับอุดมศึกษาไปในทิศทางเดียวกันค่ะ
ค่ะต่อมาจะเป็นด้านประชากรแล้วก็ด้านกลุ่มตัวอย่างนะคะ ซึ่งกลุ่มตัวอย่างที่ทางวิจัยของเรานะคะ ได้เลือกมาก็จะเป็นกลุ่มคนที่มีอายุตั้งแต่ สิบห้าถึงยี่สิบ ปีค่ะ ที่อาศัยอยู่ในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ แล้วก็อยู่ในช่วงที่กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะศึกษาต่อหรือไม่ศึกษาต่อดีไหม หลังจากที่จบการศึกษาภาคบังคับเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่เราเลือกกลุ่มคนกลุ่มนี้นะคะ เพราะว่าเราอยากจะทราบมุมมองที่สะท้อนถึงการศึกษาในยุคปัจจุบันค่ะ แล้วก็กลุ่มตัวอย่างนะคะที่ได้รวบรวมมานะคะ รวบรวมมาได้ทั้งหมด สามร้อยหกสิบสี่ คนค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นประเภทของการวิจัยค่ะ การวิจัยเชิงคุณภาพนะคะ วิธีการเนี่ยเราก็คือมีการแบ่ง กลุ่มชั้นแบบเป็นสัดส่วนนะคะ ก็คือแบ่งเป็นสองส่วนด้วยกัน ส่วนที่หนึ่งนะคะ ก็คือกลุ่มคนที่ศึกษาต่อ แล้วก็ส่วนที่สองเป็นกลุ่มคนที่ไม่ได้ศึกษาต่อนะคะ แล้วก็เรามีการสัมภาษณ์แบบโฟกัสกลุ่มนะคะ แล้วก็คำถามที่ใช้ในการสัมภาษณ์เนี่ยก็มีทั้งหมด สิบเจ็ด คำถามค่ะ โดยประกอบไปด้วยคำถามด้านประชากรศาสตร์ แล้วก็คำถามด้านแรงกดดัน แล้วก็ทัศนคตินะคะ โดยที่กลุ่มตัวอย่างที่เรารวบรวมมานะคะ มีทั้งหมด เก้า คนด้วยกัน แบ่งออกเป็นคนที่ตั้งใจศึกษาต่อเนี่ยจำนวน ห้า คนนะคะ แล้วก็คนที่ไม่ตั้งใจศึกษาต่อเนี่ยก็มีจำนวน สี่ คนค่ะ ต่อมาก็เป็น วิจัยเชิงคุณภาพนะคะ ผู้วิจัยเนี่ยได้ใช้วิธีการแบบ บังเอิญนะคะ เอ้ยขออภัยค่ะ แบบบังเอิญค่ะ หรือว่าแบบสะดวกนั่นเองค่ะ แล้วก็เราเนี่ยมีการใช้วิธีการสร้างลิงก์ Google Form แล้วก็กระจายนะคะ ไปยังคนที่ทั้งศึกษาอยู่แล้วก็ไม่ได้ศึกษาอยู่ค่ะ ซึ่งคำถามเนี่ยมีทั้งหมด สามสิบเอ็ด ข้อค่ะ แบ่งออกเป็น หก ส่วนด้วยกันนะคะ ส่วนที่หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นส่วนคัดกรองนะคะ ส่วนที่สองเป็นส่วนด้านประชากรศาสตร์ค่ะ ส่วนที่สามนะคะ เป็นด้านทัศนคติ แล้วก็ส่วนที่สี่นะคะ เป็นคำถามด้าน อิทธิพลนะคะ แล้วก็ส่วนที่ ห้า เป็นคำถามด้านแรงกดดัน และส่วนที่ หก ส่วนสุดท้ายนะคะ เป็นคำถามเกี่ยวกับการตั้งใจนะคะ ศึกษาต่อหรือไม่ศึกษาต่อค่ะ แล้วก็กลุ่มคนที่รวบรวมมาได้นะคะ จากสมาชิกทั้งหมด เจ็ด คนนะคะ ก็มีการแจกจ่ายให้ ไปกระจายนะคะ เป็นคนละ ห้าสิบห้า ชุด สามารถรวบรวมมาได้ทั้งหมด สามร้อยแปดสิบห้า ชุดค่ะ แล้วก็ มีวิจัยขออภัยค่ะ มีข้อมูลที่ใช้ได้จริงๆเนี่ยเพียงแค่ สามร้อยห้าสิบห้า ชุดค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นในส่วนของผลการศึกษานะคะ หรือว่าเป็นการวิเคราะห์ข้อมูลค่ะ โดยผลการวิจัยเชิงคุณภาพนะคะ จากที่เราได้แบ่งกลุ่มออกเป็น สอง กลุ่มนะคะ ที่เป็นกลุ่มที่ศึกษาต่อแล้วก็ไม่ศึกษาต่อค่ะ ซึ่งผลเนี่ยออกมาว่ากลุ่มที่ศึกษาต่อนะคะ มองว่าใบปริญญาเนี่ยเหมือนเป็นใบเบิกทางสำหรับการทำงานในอนาคตค่ะ แล้วก็ครอบครัวเนี่ยมีการสนับสนุนเป็นอย่างดีนะคะ ทั้งในด้านการเงินแล้วก็ทางด้านกำลังใจค่ะ แล้วก็ไม่ได้รับแรงกดดันจากครอบครัว แถมยังมีอิสระในการตัดสินใจอีกด้วยค่ะ แล้วก็ กลุ่มคนนี้นะคะ เชื่อว่าการที่ได้เรียนในมหาวิทยาลัยนะคะ เป็นเหมือนเป็นการฝึกทักษะให้ตนเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทักษะการคิดวิเคราะห์หรือว่าการสื่อสารค่ะ แล้วก็ถึงแม้ว่าเขาจะมีการเลือกเรียนในต่อในระดับปริญญาแต่อย่างใดนะคะ แต่ว่าเขาไม่ได้ยึดติดกับใบปริญญาค่ะ แต่ว่ามุ่งเน้นไปที่การพัฒนาตนเองมากกว่าค่ะ แล้วก็กลุ่มคนที่ไม่ได้ตั้งใจศึกษาต่อนะคะ สรุปมาได้ว่ากลุ่มคนกลุ่มนี้นะคะ มีเป้าหมายของตัวเองที่ชัดเจนค่ะ แล้วก็มีการที่ไม่เรียนอย่างมีเหตุผลค่ะ อย่างเช่นบางคนอยากจะเป็น stream streamer นะคะ เป็นเกมเมอร์ หรือว่าบางคนก็มีครอบครัวนะคะ ที่ทำธุรกิจอยู่แล้วก็อยากทำธุรกิจกับพวกครอบครัวต่อนะคะ แล้วก็กลุ่มคนนี้นะคะ ครอบครัวนี้มีความเปิดกว้างค่ะ แล้วก็สนับสนุนในเส้นทางที่เลือกค่ะ แล้วก็มองว่าการเรียนรู้นอกระบบนะคะ ก็เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกัน อย่างเช่นการเรียนคอร์สออนไลน์หรือว่าเรียนใน YouTube ค่ะ แล้วก็ใบปริญญาสำหรับกลุ่มคนกลุ่มนี้นะคะ มองว่า ไม่ได้สำคัญ ไม่ได้เป็นคำตอบสำหรับชีวิตขนาดนั้น แต่ว่ามองว่าการพัฒนาพัฒนาตัวเอง หรือว่าการพยายาม หรือว่าการเริ่มที่จะทำในสิ่งที่ตัวเองชอบก่อนคนอื่นนะคะ เริ่มเร็วก็เท่ากับได้เปรียบกว่าคนอื่นค่ะ
ค่ะ ต่อมาเป็นผลวิจัยเชิงปริมาณนะคะ จากผู้ตอบแบบสอบถามทั้งหมด สามร้อยห้าสิบห้า ชุดค่ะ โดยข้อมูลพื้นฐานหรือข้อมูลด้านประชากรนะคะ จะพบว่าผู้ตอบแบบสอบถามส่วนใหญ่เป็นเพศหญิงค่ะ เฉลี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ต่อมาเป็นรายได้ค่ะ พบว่าผู้ตอบแบบสอบถามส่วนใหญ่นะคะ มีรายได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น บาทค่ะ เฉลี่ยอยู่ที่ สามสิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ต่อมาเป็นสถานภาพค่ะ ส่วนใหญ่นะคะอยู่ในสถานภาพโสดค่ะ เฉลี่ยเป็น เจ็ดสิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ผู้ตอบแบบสอบถามส่วนใหญ่ค่ะ เป็นผู้มีพี่น้องนะคะ เฉลี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ โดยจากคำถามข้อเมื่อกี้นะคะ จะพบว่าผู้มีพี่น้องเนี่ยมีจำนวน สองร้อยหกสิบสี่ ท่านค่ะ จาก สองร้อยหกสิบสี่ ท่านนะคะ พบว่าเป็นผู้มีพี่น้องจำนวน หนึ่งถึงสอง คนเป็นส่วนใหญ่ค่ะ จะเฉลี่ยอยู่ที่ สามสิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ค่ะต่อมาเป็นผลการวิจัยด้านความเชื่อนะคะจะจากตารางนะคะจะพบว่าข้อข้อที่มีผู้ตอบแบบสอบถามเห็นด้วยมากที่สุดนะคะคือข้อเรื่องวุฒิที่สูงขึ้นจะสามารถช่วยเพิ่มฐานรายได้ได้ค่ะและข้อที่มีความคิดเห็นด้วยน้อยที่สุดนะคะคือความเชื่อเรื่องปริญญาตรีจะสามารถช่วย เสริมสร้างอนาคตได้นะคะโดยค่าเฉลี่ยของความเชื่อทั้งหมดต่อ ความตั้งใจศึกษาต่อนะคะจะเฉลี่ยอยู่ที่ สี่จุดสามสี่ ค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะเป็นด้านความสำคัญค่ะโดยด้านความสำคัญนะคะด้านที่ข้อที่มีคนเห็นด้วยมากที่สุดนะคะคือข้อปริญญาตรีค่ะสำคัญต่อการหางานนะคะและด้านที่มีคนที่เห็นน้อยน้อยที่สุดค่ะคือด้านความสำด้านความสำคัญของปริญญาตรีสามารถช่วยสร้างฐานรายได้ได้ค่ะโดยค่าเฉลี่ยของความสำคัญต่อความตั้งใจเลือกศึกษาต่อนะคะจะเฉลี่ยอยู่ที่ สี่จุดสี่สอง ค่ะ ต่อมาเป็นด้านอิทธิพลค่ะด้านที่มีอิทธิพลมากที่สุดนะคะคือด้านค่านิยมและการศึกษาค่ะส่วนด้านที่มีอิทธิพลน้อยที่สุดนะคะคือด้านสังคมจะไม่ยอมรับหากเลือกไม่ศึกษาต่อค่ะโดยค่าเฉลี่ยของด้านอิทธิพลนะคะทั้งหมดต่อความตั้งใจเลือกศึกษาต่อจะเฉลี่ยอยู่ที่ สี่จุดศูนย์เก้า ค่ะ ต่อมาเป็นด้านสุดท้ายนะคะคือด้านแรงกดดันค่ะโดยด้านที่มีผลมากที่สุดนะคะคือด้านรายได้ของครอบครัวมีผลต่อการเลือกศึกษาต่อหรือไม่ศึกษาต่อค่ะและด้านที่มีผลน้อยที่สุดนะคะคือด้านครอบครัวมีผลต่อการเลือกศึกษาต่อค่ะโดยค่าเฉลี่ยของแรงกดดันทั้งหมดนะคะต่อค่าเฉลี่ย ต่อความตั้งใจเลือกศึกษาต่อนะคะจะเฉลี่ยอยู่ที่ สามจุดเก้าหก ค่ะ ค่ะ ต่อมาเป็นผลการวิเคราะห์ rejection นะคะ จากตารางนี้นะคะ จะพบได้จะพบได้ว่าอาจจะไม่เห็นนะคะ จากตารางนี้นะคะ จะพบว่าจากปัจจัยทั้งหมด สี่ ด้านค่ะ มีเพียงแค่ด้านเฉลี่ยความสำคัญเท่านั้นนะคะ ที่ไม่ส่งผลต่อความตั้งใจเลือกศึกษาต่อหรือไม่ศึกษาต่อค่ะ โดยจากตารางนี้นะคะโดยการวิเคราะห์ถดถอยถดถอยพหุคูณนะคะ จะสามารถทำให้เขียนสมการวิเคราะห์คะแนนพยากรณ์คะแนนดิบได้ดังต่อไปนี้นะคะ y เท่ากับ ศูนย์จุดสี่สามแปด บวก ศูนย์จุดสองเก้าแปด วงเล็บ เอ็กซ์ หนึ่ง หรือค่าเฉลี่ยความเชื่อค่ะ บวก ศูนย์จุดศูนย์สองเจ็ด วงเล็บ เอ็กซ์ สอง หรือค่าเฉลี่ยความสำคัญค่ะ บวก ศูนย์จุดสองเก้าศูนย์ วงเล็บ เอ็กซ์ สาม หรือค่าเฉลี่ยอิทธิพลค่ะ และบวก ศูนย์จุดสองเจ็ดห้า วงเล็บ เอ็กซ์ สี่ ค่าเฉลี่ยแรงกดดันค่ะ
ค่ะต่อไปนะคะเป็น
จากการวิเคราะห์จากการวิเคราะห์ทั้งหมดเมื่อสักครู่นะคะ เราจะสามารถสรุปผลการทดสอบสมมติฐานได้ดังนี้ค่ะ จากสมมติฐานทั้งหมด แปด ข้อนะคะ ผู้วิจัยจะพบว่าเราสามารถยอมรับสมมติฐานทั้งหมดได้ ห้า ข้อค่ะ และปฏิเสธทั้งหมด สาม ข้อนะคะ โดยข้อที่ปฏิเสธคือข้อที่หนึ่งค่ะ ปัจจัยด้านประชากรศาสตร์เรื่องเพศนะคะ เพศหญิงจะมีเพศหญิงนะคะจะมีความตั้งใจศึกษาต่อมากกว่าเพศชายค่ะ ข้อนี้ปฏิเสธนะคะ เนื่องจากผลการวิเคราะห์พบว่าเพศไม่มีผลต่อการเลือกศึกษาต่อนะคะ และก็สมมติฐานข้อที่หกค่ะ ปัจจัยด้านทัศนคติเรื่องความสำคัญ ส่งผลต่อความตั้งใจเลือกศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาในทิศทางเดียวกัน ข้อนี้ปฏิเสธนะคะ เนื่องจากตารางเมื่อสักครู่พบว่าความสำคัญไม่มีผลต่อการเลือกศึกษาต่อค่ะ และปฏิเสธข้อสุดท้ายคือสมมติฐานข้อที่เจ็ดค่ะ คือปัจจัยด้านแรงกดดันส่งผลต่อความตั้งใจเลือกศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาในทิศทางตรงกันข้าม ข้อนี้ปฏิเสธเนื่องจากว่าตารางเมื่อสักครู่จะพบว่ามันควรเป็นในทิศทางเดียวกันไม่ใช่ทิศทางตรงกันข้ามค่ะ
ค่ะต่อไปนะคะเป็นข้อเสนอแนะเชิงนโยบายค่ะ ส่งเสริมระบบแนวเปิดโอกาสให้เยาวชนได้แสดงศักยภาพอย่างแท้จริงค่ะ คือมีทั้งสายด้านวิชาการสายอาชีพ แล้วก็อาชีพทางเลือกค่ะ สามารถให้ปฏิบัติงานจริงทดลองงานจริง แล้วก็มีการให้คำปรึกษาเฉพาะด้านค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นการเพิ่มความยืดหยุ่นในระดับอุดมศึกษาค่ะ คือปรับหลักสูตรแบบเรียนออนไลน์หรือว่าเรียนไฮบริดค่ะ เปิดโอกาสให้ผู้เรียนสามารถปรับแล้วก็เลือกทำให้สอดคล้องกับเป้าหมายของในชีวิตตัวเองได้ค่ะ แล้วต่อมานะคะก็จะเป็นการสนับสนุนเฉพาะกลุ่มเป้าหมาย ควรมีการจัดสรรทุนให้กับผู้ที่มีครอบครัวที่แบบว่ามีข้อจำกัดทางด้านเศรษฐกิจอะค่ะมีรายได้ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น บาท แล้วก็เป็นผู้เลี้ยงเดี่ยว แล้วก็เป็นผู้ที่มีภาระเลี้ยงน้อง เพื่อเปิดโอกาสให้เขาได้สามารถเรียนต่อได้อย่างแท้จริงค่ะ
ต่อมานะคะคือข้อเสนองานวิจัยในอนาคตนะคะ ข้อหนึ่งนะคะก็จะเป็นการที่เราจะดูกลุ่มใหม่ๆค่ะเป็นเป็นเยาวชนนะคะในต่างจังหวัดหรือว่าชนบทนะคะ ก็จะมีดูในเรื่องของความคาดหวังนะคะ หรือว่าเอ่อสิ่งที่เขาสนใจนะคะ สิ่งที่มันจะเป็นบริบทที่สามารถช่วยกันตัดสินใจได้ค่ะ ข้อที่สองนะคะก็จะเป็นในเรื่องของตัวแปรค่ะ จะเพิ่มด้านจิตวิทยาเข้าไปด้วยนะคะ ข้อที่สามคือผลกระทบด้านเทคโนโลยีที่เข้ามาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ เอ ไอ หรืออาชีพยุคใหม่ในยุคดิจิทัลค่ะ จบการ present แล้วค่ะขอบคุณค่ะ
กลับไปที่ hypothesis นิดนึง กด off full full view ก็ได้ มันเก็บไม่หมดแล้วมันมองไม่เห็น เออโอเค ไปที่ hypothesis หน้าแรกๆเลยอะกดไปเร็วๆ หนูเข้าใจความหมายอาจารย์ไหมเข้าใจใช่ไหม ไปหน้า hypothesis โอเค เราไม่ซูมออกมา zoom in เยอะไปมองไม่เห็น โอเค ทำไมถึงเลือกตั้ง hypothesis โดยระบุเป็นรายได้มากกว่าพี่น้องสองคนมีที่มามาจากไหน ใช่ที่มา
อย่างข้อสองอะค่ะมันจะมีในงานวิจัยอะค่ะที่บอกว่าถ้าเขามีรายได้สูงอะค่ะเขาก็จะเหมือนมีกำลังในการที่จะส่งต่อเอ่อเขาเรียกว่าอะไรส่งบุตรหลานของเขาอะค่ะ
ข้อสองอะเหรอ
เอ่อ
ข้อสองมันคือ
ข้อสามอะค่ะ
ข้อสาม อืมหมื่นหนึ่งคือรายได้ต่ำนะ
เอ่อหมายถึงว่าตรงคำถามของเราอะค่ะตรงคำถามที่ที่เราไปเก็บแบบสอบถามอะค่ะเราจะตั้งเอาไว้ว่าศูนย์ถึงหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นขึ้นไปอะไรเงี้ยค่ะคนอะจะตอบในข้อที่เป็นหนึ่งหมื่นตั้งแต่หนึ่งหมื่นบาทขึ้นไปอะค่ะเยอะแล้วก็มันก็เราก็เลยตีความว่าการที่ถ้ารายได้ของเขามากกว่าหนึ่งหมื่นก็คือเขาเลือกที่จะศึกษาต่อค่ะ
อืม อืม อืมส่วนตัวคิดว่าเนาะเอ่ออย่างข้อสามข้อสี่เป็นการตั้ง hypothesis ที่แปลกๆไม่ค่อยเห็นโดยปกติเรามักจะไม่ระบุลงขนาดนี้ว่ารายได้เท่านั้นรายได้เท่านี้มีพี่น้องกี่คนอะไรอย่างเงี้ยมันดูมันดู too specific ไปมันดูทำให้สมมติฐานมันแคบจนแบบแคบมากจนเกินไปเนาะเอ่อมาพูดถึงกระบวนการการแจกข้อมูลให้ฟังหน่อยว่าเอ่อไปแจกอย่างไร เวลาเราบอกว่าเราสะดวกอ่ะมันก็ไม่ใช่แค่คำว่าสะดวกแล้วจบ คือมันก็ต้องคิดนิดนึงว่าสิ่งที่เราไปแจกอ่ะมันมันอยู่ที่ไหน มันยังไง หนูไปแจกมาอย่างไร ลิงก์อะค่ะ
ค่ะก็คือมีการสร้างลิงก์ค่ะแล้วก็อย่างกลุ่มพวกหนูนะคะเน้นเป็นการที่ แจกจ่ายให้กับนักเรียนที่กำลังศึกษาอยู่หรือว่าไม่ศึกษาอยู่ก็จะมีลงในกลุ่ม Facebook ค่ะที่เขา
กลุ่มไหน
เป็นกลุ่มอ่าที่สมมติกำลังเรียนต่ออย่างเงี้ยค่ะเหมือนกลุ่มที่เขาจะชอบหาว่าจะเรียนต่อที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะเป็นกลุ่มอย่างนี้ก็คือเอาไปกระจายลงตรงนั้นแล้วก็พวกหนูก็จะมีพี่น้องอยู่แล้วก็จะมีกระจายแล้วก็ให้น้องส่งไปให้น้องให้เพื่อนของน้องอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมโดยปกติก็จะต้องมี list มาว่า ส่งกลุ่มไหนส่งแบบไหนกลุ่มนี้มีสมาชิกกี่คนอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้อาจจะแบบ miss ไปไม่ไม่ได้เขียนเนาะ เอ่ออันนี้พูดรวมๆ qualitative ก็ไม่ได้อธิบายว่าประมวลผลมาอย่างไรวิเคราะห์ผลมาอย่างไร grounded theory ใช้ทฤษฎีอะไร coding อะไรอะไรเงี้ยยังยังไม่มีเขียนเนาะเอ่อที่ ที่แปลกๆอีกอันนึงคือตอนที่รายงานผล ANOVA เอาอีกไม่เอาหน้าผล การที่จะบอกว่าปัจจัยไหน การที่จะ test hypothesis ว่ามันแตกต่างหรือว่าไม่แตกต่างดูที่ไหนคะ
อ่าดูที่ค่า sig ค่ะว่ามันอ่าต่ำกว่า
อ๋อ
ศูนย์จุดศูนย์ห้า หรือเปล่า
ใช่แต่คน present present ว่าอะไร
อ่าดูที่ค่า
ค่า mean ใช่ค่า
mean
mean ก็แค่ค่า mean นึกออกปะมันบอกได้ประมาณนึงแต่ว่าการที่จะระบุระบุว่าสิ่งนี้มันมีนัยสำคัญทางสถิติหรือไม่ต้องดูที่ค่า sig ใช่มันพูดผิดหมดเลยตั้งแต่ present ANOVA มาเพราะว่าบอกว่าดูค่าแบบดูค่า mean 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 ไม่ใช่ indicator ที่จะบอกว่าสิ่งนี้มันถูก แบบมีนัยสำคัญหรือว่าไม่มีนัยสำคัญเนาะอ่ะ
โอเคครับ ก็สืบเนื่องจากอาจารย์ต่อต่อนิดนึงเนาะ ทีนี้เอ่อ จะถามว่าทำไมเราถึง เลือกกลุ่ม สิบห้าถึงยี่สิบนะครับ
ค่ะเนื่องจากว่าอ่าตอนแรกค่ะมีความตั้งใจว่าจะเป็นกลุ่ม Gen Z ค่ะแต่ว่ากลุ่ม Gen Z บางกลุ่มส่วนใหญ่ก็มีการศึกษาต่อไปแล้วก็เลยเลือกช่วงเลนส์ที่อยู่ในช่วงกำลังจะคาบเกี่ยวแบบเรียนปริญญาตรีอะค่ะกับยังยังอยู่ในช่วงแบบมัธยมปลายประมาณเนี้ยค่ะ
อืม
เพราะว่าเราเลือกที่แบบทั้งศึกษาต่อแล้วก็ไม่ศึกษาต่อ
สิบห้า ครับผมกำลังคิดว่าสิบห้านี่ก็ค่อนข้างที่จะนี่เหมือนกันนะค่อนข้างเด็กอยู่เหมือนกันเนาะ อืม
คือมองว่าเด็กแบบประมาณ ขึ้นมปลายมาเนี้ยค่ะเขาก็เริ่มเลือกกันแล้วว่าเขาจะจะเรียนยังไงจะเรียนต่อยังไงเขาก็เริ่มวางแผนกันแล้วอะ
เป็นช่วงเวลาเปลี่ยน
อ๋อ
ก็ช่วงสิบห้าถึงยี่สิบปีค่ะ
อ๋อเปล่าเพราะว่าไม่ใช่หรอกปกติเวลาเก็บข้อมูลวิจัยตามหลักจริยธรรมแล้วเขาไม่ให้เก็บเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปด
ถ้าจะถ้าจะให้ถูกต้องแบบถูกต้องเลยก็คือต้องขออนุญาตพ่อแม่ ด้วย
อะไรประมาณนี้แต่แต่แต่ไม่แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนี้อันนี้ก็เป็น
แต่บางครั้ง
เป็นข้อมูลเผื่อไว้แล้วกันเนาะ
ค่ะ
นะครับแล้วทีนี้ ก่อนหน้านี้เห็นตัวเลขหนึ่งเราบอกว่าเรา เราเก็บข้อมูลสามร้อยหกสิบสี่คนหรือเปล่านะ
ใช่แล้วก็บอกสามแปดห้าแล้วก็มาสาม
เออก็เลยก็เลยงงว่าตกลงเลขไหนกันแน่
อ่าสามร้อยหกสิบสี่จะเป็นรวมผู้ตอบแบบสอบถามจำนวนอ๋อเออไม่ได้รวมสามแปดห้าใช่ปะ
เออทำไมเนี่ยเนี่ยเนี่ยสามหกสี่เนี่ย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 
ขอโทษ อันนี้เป็นรวมทั้งคุณภาพกับ ปริมาณค่ะ
อ้าวแล้ว
แต่แต่แต่คุณ
เราเรา เออ
แต่ปริมาณปริมาณบวกไว้แค่จำนวนที่ใช้ได้ค่ะ อันอันนี้น่าจะผิดพลาด ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่เอออันนี้น่าจะผิดพลาดค่ะเป็นความผิดพลาดของเรา
อ๋อโอเคกำลังสับสนตัวเลขอ่าใช่ใช่ใช่ แล้ว อ่า ทีนี้ข้อมูลที่เราได้จากการเก็บข้อมูลแบบเชิงคุณภาพเนี่ยมันตอบวัตถุประสงค์การวิจัยข้อไหนยังไงบ้างครับ
ก็คืออ่าจากที่เก็บข้อมูลเชิงคุณภาพมานะคะก็สามารถสะท้อนได้ว่าคนปัจจุบันเนี่ยคิดเห็นอย่างไรต่อการศึกษาแล้วก็อ่าคนที่ศึกษาต่อเนี่ยเขามีความคิดแบบไหนกับใบปริญญาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถตอบได้ว่าอ่าตรงวัตถุประสงค์ที่อ่า อยากจะทราบถึงคนในยุคปัจจุบันอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถตอบตรงนั้นได้
อ่าในในชี้ให้ดูหน่อยข้อไหนบ้างครับ
อย่างเช่นข้อที่บอกว่าความเชื่อไปในทางเดียวกันนะคะที่ศึกษามาแล้วเราไปสอบถามข้อมูลเชิงคุณภาพมาเงี้ยค่ะจากผู้เก็บแบบสอบถามทั้งหมดเก้าคนก็คือแบ่งเป็นห้าคนที่เลือกศึกษาต่อแล้วก็ห้าคนไอ้สี่คนที่ไม่เลือกศึกษาต่อนะคะห้าคนที่เลือกศึกษาต่อเนี่ยเขามีความเชื่อไปในทางเดียวกันกับผลวิจัยที่ออกมาว่ามันเป็นทางเดียวกันว่าเขาเลือกที่จะศึกษาต่อเงี้ยค่ะคือเขามีความตั้งใจมีความเชื่อว่าการศึกษาจะทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นการศึกษาจะทำให้อนาคตเขาดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้มันก็จะสอดคล้องกับเชิงปริมาณที่เราไปเก็บมาด้วยค่ะ
โอเคแล้วทีนี้ในในเรื่องของตัวข้อเสนอแนะ เนาะข้อข้อเสนอแนะ ในเชิงปฏิบัติของเรา อันนี้เราเอาผลจากการวิจัยข้อข้อไหนมาทำเป็นข้อเสนอแนะเชิงนโยบายบ้างครับ
ค่ะอย่างเช่นข้อเสนอแนะนะคะของของเป็นเชิงปริมาณนะคะข้อเสนอแนะที่บอกว่าจะจัดส่งจัดเสริมเป็นทุน การศึกษาอะไรเงี้ยค่ะ เนื่องจากว่าเราเก็บแบบสอบถามมาแล้วผู้ที่มีรายได้ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยเขามีความตั้งใจในการเลือกที่จะศึกษาต่อเนี่ยน้อยนะคะ ก็เลยเราก็เลยทำการแบบจัดเป็นทุนอย่างเงี้ยขึ้นมาค่ะ เพื่อที่แบบว่าจะส่งเสริมให้เขาได้รับการศึกษาในภาคอุดมการศึกษามากขึ้นค่ะ
อืมแล้วเรื่องของความยืดหยุ่นนะครับเราเอา Data จากทางไหนมา มาเขียนว่าเราต้องทำให้หลักสูตรมันยืดหยุ่นแต่มีหลักสูตรไฮบริดได้
อ๋อค่ะมามาจากทั้งวิจัยเชิงปริมาณแล้วก็คุณภาพนะคะ ถ้าจากปริมาณเนี่ยมันจะอยู่ในด้านของความความสำคัญแล้วก็ความเชื่อเลย มันจะมีคำถามหนึ่งที่ถามประมาณว่าคุณแบบว่าคุณมีความเชื่อว่าการศึกษาเนี่ยไม่ได้อยู่แค่เพียงในห้องเรียน แต่ว่าสามารถศึกษาได้จากระบบสื่อออนไลน์หรือว่าระบบภายนอกได้อยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็ทั้งการที่เก็บแบบปริเอ่อแบบคุณภาพมาเนี่ยเขาบอกว่าการเข้ามาเรียนการศึกษาในภาคอุดมการศึกษาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเสียเวลาในการดำเนินชีวิต แล้วก็เขารู้สึกว่าเขาไปทำงานเลยเนี่ยเขาเริ่มได้ไวกว่า เพราะฉะนั้นการเรียนแบบไฮบริดหรือว่าการเรียนแบบออนไลน์เนี่ยก็จะช่วยส่งเสริมทางด้านเวลาให้เขา เพราะว่าเขาก็สามารถเอาเวลาไปทำงาน แล้วก็สามารถศึกษาไปด้วยได้ในภาคอุดมการศึกษาค่ะ
โอเคครับทีนี้ข้อสุดท้ายถามว่าแล้วเรารู้ได้ยังไงว่าที่เราไปเก็บ Data สามร้อยกว่าคนเนี่ยมันเพียงพอต่อการวิจัยแล้ว
ค่ะเราเราพยายามเก็บกลุ่มตัวอย่างนะคะ จากที่อาจารย์บอกว่าอาจจะผิดจริยธรรมวิจัยนิดหน่อยนะคะ ก็คือจากเด็ก <laughs> เก็บจากเด็กอายุ สิบห้า ถึง ยี่สิบ ปีนะคะ ก็คือเรารู้สึกว่ามันมันเป็นแค่กลุ่มตัวอย่างกลุ่มตัวอย่างหนึ่งที่เราเลือกมาก็คือจากคนจำนวนนี้ที่เขากำลังอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อนะคะ ในการเลือกจะศึกษาระดับปริญญาหรือว่าจะเข้าศึกษาหรือไม่เข้าศึกษา แต่ว่าถ้าหากใครเนี่ยต้องการที่จะไปทำหัวข้อวิจัยเพิ่มหรือว่าอะไรเนี่ยก็สามารถใช้แบบผลวิจัยหรือว่าคำถามนี้ไปเก็บกับผู้ที่ต้องการเป็นกลุ่มเป้าหมายอีกอื่นได้เหมือนกันค่ะ แต่ว่าคำถามที่ถามมานี้ก็ได้ประมาณนี้ค่ะ
ขอบอกว่าเก่งกว่าตอนปีหนึ่งขึ้นเยอะเลยไม่รู้รู้ตัวหรือเปล่าแต่พอมาวันนี้ที่ฟัง
ค่ะ
present วันนี้กับเวอร์ชันแรกที่เคยเจอกันอะเวอร์ชันเนี้ยดูแบบสวย smart นี่
ขอบคุณค่ะ
ชม ใช่ดูเก่งขึ้นเยอะเลยดูเก่งขึ้นเยอะเลย
โอเคเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ไม่ไม่แค่นึกออกแบบว่าขอแบบขอขนมหวานนิดนึงแบบอยากชม
โอเคก็ทำมาได้โอเคเลยครับผมก็ขอบคุณนะครับ
ผมผมแก้แก้แก้ในทั้งมุมช่วยแล้วก็มุมไม่ช่วยนะ เพราะว่าอาจารย์เขาให้คะแนนเสร็จแล้วก็ก็จะจะจะนั่น เรื่องแรกก็คือเรื่อง ANOVA เมื่อกี้อ่าเรื่อง ANOVA เมื่อกี้จริง ๆ ก็ไม่ได้พูดผิดร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก คือแต่ว่า you ทำผิด เพราะว่าไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ผิด you ทำไม่ครบ คือพอมัน sig แล้ว you ไม่ run post hoc ต่ออ่าแล้ว you ไม่เอา post hoc มา ส่วนเวลาพูดอะ you ควรพูดว่าดูที่ sig แต่ว่าวิธีการสังเกตให้ขึ้นกลับไปสังเกตค่า mean อ่าโอเค อันเนี้ยนะ เรื่องตั้งสมมติฐาน อันนี้ก็ช่วยนะ ช่วยว่าผมเป็นคนสอนเองว่าให้ตั้งสมมติฐานบนบน direction แต่คำตอบที่ตอบอะไม่ถูก เพราะว่า you จะ you จะ you จะรู้ได้ไงว่า you จะไปเก็บคนไหนเยอะหรือคนไหนน้อย you ไม่ได้เก็บสมมติฐานมันตั้งตั้งแต่ตอนแรก เพราะฉะนั้น you ต้องบอกก่อนว่าโอเค สมมติฐานเนี้ยมันมันมี logic ของของเออ logic อะไรที่ you ตั้งอันนี้มาเนาะเอ่อมีข้อเจ็ดข้อแปดที่ข้อเจ็ดเนี่ยที่ you อาจจะต้องกลับไปดูตอนส่งเล่มเต็มเนาะเอ่อพูดกันสองรอบแล้ว แล้วมันไม่จบ แรงกดดันมีผลในทิศทางตรงกันข้าม หรือมีผลในทิศทางเดียวกัน ไม่รู้ ไม่รู้ในที่นี้หมายถึงว่า สุดท้ายอ่ะเหมือน you ตั้งอันนี้กับตอนที่ you ปฏิเสธอ่ะ เหมือนว่า you จะผิดอ่ะ เหมือนว่า you จะสลับกันสักอย่างหนึ่งอ่ะ ไม่รู้ว่า you ไปเช็คแล้วกัน คือถ้า you ตั้งอันนี้ว่า you expect ทิศทางตรงกันข้าม you ก็ต้อง expect slope เป็นลบ อ่า แล้วถ้า you slope ออกมาเป็นบวก you ก็ต้องปฏิเสธ
ปฏิเสธข้อเจ็ดไป
อ่า ถูกแล้วใช่ไหม แล้ว slope ออกมาเป็นบวกหรือเป็นลบ
ออกมาเป็น
ออกมาเป็นบวก
ก็เลยปฏิเสธเพราะว่าในสมมติฐานตั้งไว้ว่าตรงกันข้าม
โอเค อ่า โอเค อ่ะ เพราะฉะนั้นเช็คแล้วก็โอเค อ่า สมการผิด
โอเค
สมการผิด เห็นใช่ไหม อ่า จุดสี่สามแปดมาจากไหน และ A มาจากไหนอ่ะ ไม่แล้วข้างบนอ่ะสามเก้าหกคืออะไรอ่ะ อ้าวแล้วค่า Poly ไม่ใช่ A เหรอ อ้าวแล้วสี่สามแปดคืออะไร
น่าจะ
ก็นี่ไงก็เลยงงนี่ไงเออประมาณนี้นะครับ
เก่ง <laughs>
พี่พี่